สวัสดีครับ นี่คือช่องพ่อหลอด ลำเพลิน OFFlClAL ครับผม ครับ วันนี้บอสโจกำลังเตรียมตัวออกครับ บอสโจกำลังเตรียมตัวครับ บอสโจกำลังเตรียมตัวครับ ที่จะขึ้นสู่เวทีแล้วครับผม บอสกำลังเตรียมตัวที่จะขึ้นสู่เวที นะ
ตำรวจมา ตำรวจมา
นี่แหละมันเป็นข่าวดีครับผม สุดยอดเลยครับ นี่กำลังได้รับความนิยมจากผู้หลักผู้ใหญ่ ไปไหนอีก โอ้ย ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้ว ให้ยืนยาว ไม่ได้มาสั่งอะไรหรอกครับ ผมมาขอถ่ายรูปครับ ตอนนี้มาขอถ่ายรูป นี่เลย แน่ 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 เสียงหยังบัดนี้ เสียงหยังบัดนี้ เสียงเอาหยังบัดนี้ อันนี้จะเป็นด้านหลังครับของศิลปิน ไม่ทราบว่าศิลปินเรามาครบหรือเปล่านะ เดี๋ยวเดินเบิ่งก่อนย่างเบิ่งลูกๆเต้าๆผู้ใดมาแน่ผู้ใดขาดแน่ผู้ใดล่าแน่ครับ อันนี้เต้นพระเอก อันนี้เต้นพระเอกใดน้อนี่เนาะโอ้เห็นหม่องมากินข้าวแล้วบาดนี่แนวกินเพียบเลยพี่น้อง
เขาบ่มีดอกพ่อมีแต่ข้าวปุ้น
ฮะ
เขาบ่มีมีแต่ข้าวปุ้น
อันนี้ขนมจีนอีกแล้ว โอ
เอามาแต่พุ่นละแม่เราเจ้าเดียวกันนั่นล่ะ
้ เจ้าเดียวกัน อุ้ยข่อยบ่ได้ส่งเพลงอมแอมเลยเอ้า
เนี่ย
บ่ส่งก็บ่เป็นหยังดอก
กำลัง
พระเอกฮอดดี้ครับ
ทำผมเพราะว่าเขาสิได้แพงเงินในมื้อ
ฮะ
มีแพงเงินได้ครับมื้อ
ออกก็เลยทำผม
แม่ก็เลยทำ
ใส่หยังทำ
ใส่มือกับอันสปรีครับ
บ่อ๋อเอาแนวอื่นเขาเจ้าทำมันทำนี่เขาเจ้าคือบ่ได้ใส่มือ
เจ้าใส่หยัง
โอ้ย
ใส่เท้า แล้วก็เลยทำเนาะพ่อ
เซ็ตบ่แม่นบ่เขาเอิ้นเซ็ตผมบ่แม่นติ
ในเมืองโพด
ฮะ
ในเมืองโพดไหม
บ่
ภาษาคนบ้านนอกธรรมดาไหม
เอ้าไอ้ฮอดดี้เป็นคนบ้านนอกบ่ครับ
โอ้ยนอกคืออย่างนี้โอ้ยออกไปสวดทางทงบุดิ
เด้โอ้ผมเห็นหน้าตาทันสมัยผมนึกว่าคนในเมียงแหม
ท่านมาพอ
ทันตัวเนาะ
ท่านจะหน่อยเนาะ
ทันจักหน่อยอยู่พระเอกฮอดดี้
เฮ้ย เสร็จได้เดี๋ยวนี้มึงเนี่ย
โอ้ยพอแล้วเต็มที่แล้วหาก็ได้
บ่ได้พอไล่สดตัวมันคนเบิ่งทั่วโลกหมดดิ
บ่เอากะคักซะนะเอากะคัก
เขาสิไปเลือดกันลากให้เพิ่นเบิ่งบ่ได้ดิ
บ่
แม่นครับงานฟรีผมนี่มันไล่สดฟรี
ไลฟ์สดฟรีให้เบิ่ง
ครับ
แค้นๆ
เบิ่งทั่วโลกพี่น้องเขาเบิ่งหลายแท้ขึ้นไปสิไปเฮ็ดพ่อเขาจอกขึ้นไปเพิ่นโอ้ย
เออ
บ่ได้แล้วเนาะเอาจกเจือจักหน่อยอยู่เห็นว่ากันไดเนาะ
เออ
อันนี้
เออ
จังซี่แม่เนาะ
คือแล้วคือแล้ว
อันน่ะ
คือแล้ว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 
ออกไปแพงเงินกับพ่อให้เพิ่นโอ้ยหมอนี่ผู้ดีเว้ยเอาเงินจักบาทกันนะ
สะออน โอ
พ่อได้ใส่ซองมันบ่ล่ะพ่อได้ใส่บาท
้ เออ เอาอันนี้ใส่บาตรเด้ออันนี้ให้บักหลาเด้อติ
แม่นเฮ้ยล่ะ
<laughs>
สิมีมื้อละ100 200ไปแม่นเนาะพ่อได้ค่าก๋วยเตี๋ยวค่าหยัง
เออ ก็ได้ค่ายางได้แม่นติเอาก็แล้วแต่ศรัทธาเพิ่นแล้วแต่น้ำใจเพิ่น
ก็ขันได้อยู่ซุมื้ออยู่
บ่
ได้อยู่
เพิ่นให้พิเศษ
ทั้งมือก็
ซุมรู้จักกันล่ะ
200 300 บ่จักเพิ่นเดี๋ยวจักผู้ใดแล้ว
เห็นบ่เนาะบักเขาเจ้ายิ้มใส่คือยิ้มใส่คือรู้จักเขาเจ้าแท้เนาะ
มันเป็นจังซั่นล่ะหมอลำ
<laughs>
จำแม่ได้บ่
ก็เลยเปิดเผย
ครับครับแม่โอ้ยแม่ตัวนี้
ก็เลยเปิดเผยเลย
ที่แท้จักจำไผก็บ่ได้ดอกไปทั่วทีทั่วแดนพุ่นพี่น้องเอ้ยพี่น้องหลายแต่เด้อหมอลำ
เออ คลิปนี้บ่มั่นใจดอกคลิปนี้ยังได้ติดลิขสิทธิ์อยู่
โอ้นี่บ่
เออเพราะว่าตอนตำรวจมาหาบอสโจนั่นว่าตำรวจสิมาเฮ็ดหยัง
แต่เก่านั่นบ่เหลือแล้ว แต่เก่า
เอาไปเอามาว่าแม่นอัน มาขอถ่ายรูปนำบอสโจ
ก็เลยบ่ค่อยได้
นะ
ถ่ายช่วงคอนเสิร์ต ผมขี้คร้านลง
โอ้ ป๊าด พี่น้องมาเบิ่งเอาโลด คนจะได้จังมักย่องเจ้าของแต่เบิ่งแน่พุ่นน่ะ
คนหามันจะได้ไปรอดตายรับตายหล่อน
เอาใหม่ดู เอาใหม่ดู
คนจะได้ไปรอดตายรับตายหล่อนมันจะ ป๊าด ผมว่ามาสอนเจ้าของ เฮ้ย
สอนอะไร
มันบ่ว่าผู้ชายนำกันมากเลยเด้อ
คันว่าผู้ชายกันมากเลย มากเจ้าของ
มากเจ้าของ
คุณนาย นี่หรอก
ไปแล้วบอกว่า
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปหายามผู้ใหม่ก่อน อันนี้ของเอกอภิวัฒน์ ก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อก อุ้ย พระเอกต้นตัวนี้ พระเอกต้นบ่ครับ ผมนั่งอยู่พี้เด้อครับเด้อ ผมบ่กล้าไปดอก ผมย้านเป็นฮอย <laughs> โอ้ พระเอกต้นก็กำลังแต่งครับ เพิ่นกำลังแต่งขึ้น เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นมีไลฟ์สดทั่วโลกกับชมฟรี
ไลฟ์สดกับแต่งคือเก่านั่นล่ะ
จังล่ะ
<laughs>
ครับ อุ้ย เพิ่นมาแล้ว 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 เพิ่นสิให้ เพิ่นสิให้เฮาดิ อันนี้ผู้ใดนี่ น้องสาวบ่ เอาน้องมานำบ่
น้องผมบ่
แม่นน้องสาวบ่นี่
น้องบ่
ฮะ
ฮะ
ผู้ใด
เมียผมก็คัก
<laughs> ลองว่าน้องเบิ่งเบิ่งติ ออกไปนี่เจ้าลองเบิ่งสักตัวติ นี่เราเขาสิผิดกัน อันนี้เป็นบ้านของพระเอกต้นกับลูกไผ่ครับ มาเยี่ยมมายามเพิ่น บ่ได้มาโดนแล้ว เห็นแต่สันหลัง อุ้ย
แม่หนาอยู่ครับ
เฝ้าอยู่บ่
เฝ้า
เฝ้าไปไส
เฝ้าไปแพงเงิน
โอ้ ปาดสิเฮ็ดบุญ
แม่น
เอาเฮ็ดบุญขึ้นอยู่ติ
ไว้บ่ขึ้นจังได๋เนาะ
บ่
บ่ออกไปก็รอบ่ถือหัก 500 เลยได้เฝ้าได้ความมัน
ครับผม อันนั้นเป็นลูกสาว ลูกสาวหล่า ลูกสาวหล่ามาญาดบ่อนญาดที่นั่น ไล่พ่อออกจากเฮือนน่ะ เห็นบ่ อีหล่าล่ะ ไล่พ่อออกจากเฮือนจากซาน ผู้ใด แม่มี่มานั่ง โอ้ย ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องเพียงส่ำนี้ครับ ฝากติดตามช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ